การทำสแตนเลสประตูบ้านอะไรพวกนี้มันต้องดัดสไตล์นี้นะครับ ดัดเป็นยูนะครับ
แป๊บเท่าไหร่
ครับ ตัวนี้1 นิ้วนะครับ
นะ
หนามิล 5ครับ นะฮะ อันนี้จะลองดัดเป็นตัวยูนะฮะลองโม เมื่อกี้โมมันใหญ่ไป ของลูกค้าต้องการเล็กกว่านี้ตอนนี้เราทำมาให้พอดี 100% ละ ตามแบบลูกค้าแล้ว ทีนี้เราจะเทสนะครับ นะฮะ ดัดเป็นสระอานะฮะ พอดีเป๊ะเลยนะฮะ จะเป็นสระอาม้วนอย่างนี้ครับ นะฮะ ให้ดู น้ำออกก็ง่ายฮะออกไม่ยากตอนนี้ ของผมจะเป็นยูเป๊ะอย่างนี้เลยฮะ จะให้ดูเป็นตัวนี้เป็นของลูกค้านะฮะลูกค้าเอามา ตัวนี้เป็นของลูกค้าเนี่ยเราจะเทียบกัน เนี่ย อันนี้ของลูกค้าตัวนี้ของลูกค้าตัวนี้ของผมนะครับ ทีนี้ดูสันนูนนะฮะดูสันเนี่ยฮะ จะไม่บี้ไม่แบนนะฮะ ไม่บี้ไม่แบน ตัวนี้จะแบนนิดนึงนะแบนนะฮะ นี่คือโมของลูกค้าจะแบนนะ
ลูกค้าดัดมือ
ลูกค้าดัดมือมาแมนนวล นะ